สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน สามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรก อาแจ็กซ์ พบกับลีลเกมนี้แนะนำเจ้าบ้าน แม้ในเกมนี้เจ้าบ้านจะต้องการเพียงผลเสมอเพื่อที่จะเข้ารอบ แต่เกมแรกที่เจอกันนั้น ทางอาแจ็กซ์ในฐานะทีมเยือนก็เหนือกว่าในทุกกระบวนท่า แล้วทางลีลเองปัจจุบันมีลุ้นแชมป์ลีกค่อนข้างเยอะพอสมควร แบบที่เรียกได้ว่าโอกาสแบบนี้ 10 ปีจะมีสักครั้ง มีโอกาสที่พวกเขาจะใส่เกียร์ว่างแล้วไปจัดหนักในบอลลีกเอาครับ เพราะถ้าเทียบกับโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไปถือว่าลำบากพอสมควร ยิ่งผลงานในบ้านของอาแจ็กซ์ยิ่งแล้วใหญ่ แม้จะแพ้ในเกม UCL ถึง 2 นัด แต่คู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและอตาลันตาก็ลิ้นห้อยไปตามๆกันครับ และด้วยราคาที่เปิดมานั้นทางเจ้าบ้านต่อเพียงครึ่งลูก มองแล้วมีโอกาสไม่น้อยที่จะอาศัยจังหวะที่ทีมเยือนจำเป็นต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ คอยสวนหายขอสักลูกการันตีให้อุ่นใจก็พอแล้วครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำอาแจ็กซ์ด้วยความมั่นใจระดับ 3 ดาว คู่ที่ 2 อาร์เซนอลพบกับเบนฟิก้า เกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้านครับ เนื่องจากนัดแรกที่เสมอกันที่บ้านเบนฟิก้าไป 1-1 ทำให้ทางเหยี่ยวลิสบอนจำเป็นต้องเปิดเกมบุกเพื่อทำประตูแบบภาวะจำยอม ซึ่งสิ่งที่ตามมาคือทางอาร์เซนอลจะได้ตั้งรับ แล้วค่อยรอโอกาสใช้จังหวะเกมสวนกลับ อันเป็นท่าถนัดของพวกเขาในการเข้าโจมตี ยิ่งฟอร์มในบ้านของทางทัพปืนโตในช่วงหลังยิ่งทำได้ดีครับ จะมีแพ้ก็ต่อแมนซิตี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไร เชื่อว่าเกมนี้ทั้งสองทีมใส่กันเต็มที่แน่นอน ด้วยสถานการณ์ในลีกที่ลำบากต่อการกลับไปเล่นบอลยุโรปพอสมควรครับ ดังนั้นเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่อย่างไรก็มองว่าทางทัพปืนใหญ่มีภาษีดีกว่า ทั้งคุณภาพโดยรวมที่น่าจะจัดเต็มอีกนัด บวกกับการได้เล่นในบ้าน รวมถึงแท็กติกของผู้มาเยือนที่บังคับไฟ ด้วยราคาที่เปิดมานั้นทางเจ้าบ้านต่ออยู่ครึ่งลูก กับเกมที่อะไรก็เกิดขึ้นได้แบบนี้ ดังนั้นขอแนะนำทางอาร์เซนอลด้วยความมั่นใจระดับ 1 ดาว สนับสนุนโดย 388go.com เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่ 3 นาโปลีพบกับกรานาดา เกมนี้แนะนำเจ้าบ้านครับ เนื่องจากผลงานของกรานาดาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม้เกมแรกที่เจอกันจะเป็นฝ่ายชนะไปได้แบบงงๆ 2-0 เชื่อว่าการเล่นในบ้านของทางนาโปลีที่ล่าสุดได้ตัวคูลิบาลีกลับมาคุมหลังบ้านแล้ว กับ 3 ประตูที่ต้องการไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะเกมบุกของพวกเขาเองก็ไม่ใช่ขี้ไก่ แม้ช่วงหลังจะดูฝืดๆไปสักหน่อย บวกกับเกมรับทางกรานาดาก็ไม่ได้ดีอะไรมากเลยในปีนี้ มองแล้วยังไงเจ้าบ้านก็สู้ยิบตาครับ สุดท้ายแล้วอาจจะชนะ แต่ไม่รู้ว่าจะดีพอที่จะผ่านเข้ารอบไปหรือเปล่า ยิ่งทีมเยือนนัดนี้กะมาบัสเต็มตัว แบบไม่โผล่หัวออกจากถ้ำแน่ๆ ราคาที่เปิดมานั้นเจ้าบ้านต่อเพียงครึ่งควบลูก ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำนาโปลีด้วยความมั่นใจระดับ 2 ดาว จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ความสนุกครบครันรอทุกท่านอยู่สำหรับวันนี้ทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ